โอ้พ่อว่านแหแตกดีเลยมันมันมันคุ้มค่ามากนะครับสุดยอดแล้วจักโลครับเนี่ย เจ็ดโลสองเอ้ยขัดขา โอ้ นี่ไงสองโตครับสุดยอดแล้วครับสุดยอด
ท่าแจ้
เอา
นะครับเพิ่นมาเยี่ยมเยียน
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กะ
เพิ่นมาเยี่ยมเยียน
มาพ่อคุณพ่อได้ครับนี่
เพิ่นเพิ่นกับมีหนองคือกันนะครับ
อ่าคุณพ่อพงศิษฐ์ครับ
ทางหนอง
พงศิษฐ์
พงศิษฐ์ศรีบุญเรื่อง
หมู่หกทางท่าแจ้ นะครับเพิ่นกับมีหนอง
ครับครับคุณแม่
อ่าคุณแม่อนงศรีบุญเรื่องครับจากอำเภอบ้านแฮด
คือกัน มีหนองป่าคือกัน
อำเภอบ้านแฮดครับ
มือคือมื้อนี้เพิ่นมาเบิ่ง
ครับมาเมื่อเช้านี่โอ้หลงทาง
นะครับมาเบิ่งสถานการณ์
ลงทางมา
มาเบิ่งลาดเล่าเว้าแบบง่ายๆว่าพี่ว่าน้อง
<coughs> สองเทียสามเทีย เออบ่เคยมาครับ
อันนี้ก็ติดตามทางเพจแล้วครับแล้ว
สิมาหลายบ่ เพิ่น
ครับ
ก็ประกาศเนาะครับ
ก็มีหนองคือกันเพิ่นก็ว่าอยากลงอยู่
ครับครับติดตามทางเพจคุณไพศาลนี่แหละครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เพิ่นว่าอยากลงอยู่
เออครับจะติดติดตามเพิ่นบ่เศร้าอยากมาอยากมาเห็นมาเบิ่งแต่ละ
คือ ตอนที่แรกก็ว่ามีผู้สิมาเหมา
เมืองป่า
ครับ
นะครับ
เอามัน
เบิ่งปลา
บานนี้มันบ่ได้ราคา
มันนะพ่อมันนี่เด้อ
ครับมันมันขอบคุณครับจับจัง
เพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดเอง
โอ้โทษน้ำสองสามเทีย
นะครับให้พี่ให้น้องเฮาได้กินปลา
ครับ
นะครับ
ทั้งที่เห็นอยู่นี่ปลาบ่อนดีอยู่
แบบราคาย่อมเยา
ครับ
ทำบุญ
เออปลาบ่อนดีสมนั่นเขาเจ้าอยู่
นำกันนะครับ ช่วยกันนะครับ
อ๋อ
เออ
ครับ
พอผู้ใหญ่ทาง ท่าแก่มา
มาหอดแล้วบัดนี้
ครับฮอดแล้วบัดนี้ถ่าแต่เวลาเพิ่น
เพิ่น
ครับ
มาเบิ่งลาดเล่านะครับ
ครับ
ผมก็สิให้เพิ่น
ครับมันมันครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ฮะ
ครับ
ว่าบ่เป็นจังได
เออโชคดีครับ
นี่ครับพ่อเรามาจากบ้านแฮดบ้านบ้านแฮดพ่อก่อนแม่ บ้านนี้ยังครับ บ้านแฮดโอ้หมานครับอุตส่าห์ดันด้นมากครับโอ้หมานหมานหมานคุ้มค่ามากนะครับสุดยอดแล้วจักโลครับเนี่ย เจ็ดโลสองเอ้ยขัดขา โอ้ นี่ไงสองโตครับสุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว คนกำลังห้าวอยู่ ได้ว่าเอาอีกวะ ได้ว่า ได้อีกวะนี่ ได้อีกได้อีกวะ คือมันแท้คือมันแท้ โอ้สุดยอดสุดยอด คุ้มค่าอยู่หรอกว่าที่นี่ <laughs> คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่ามาอยู่ ครับผมสุดยอดสุดยอด โอ้พ่อว่านเฮ็ด